สบายดีพี่น้องสุขุสุคนนะจ้ามื้อนี้เรามารีวิวทุเรียนภูเขาไฟพี่น้องจากศรีสะเกษเลยเด้อจ้า อันนี้เราก็สั่งมานะจ้ะเนาะเอื้อยเพิ่นปลูกอยู่ศรีสะเกษเราก็เลยอุดหนุนเพิ่นนะจ้ะบอกเลยว่าเนื้อคักอีหลีพี่น้อง เป็นตาแซ่บแรงจ้ะเรากินนำเพิ่นคุปีเนาะแต่ว่าปีนี้เราสั่งมาได้อยู่2โลกับ8ขีดเนาะจ้ะ แน่เนื้อพี่น้อง บอกเลยว่าพอดีกินแรงแล้วก็กลิ่นมันสิบ่เหม็นคือทุเรียนหมอนทองแบบว่า ทั่วไปเนาะจ้ะเนาะอันนี้กลิ่นหอมเราก็สิมากินแล้วจ้า นี่ก็มารีวิวเนาะได้4พูจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะกินนำกันเด้อพี่น้องได้ดมเบิ่งก่อนเนาะแซมเปิลเบิ่งก่อนหอมหอมจ้ะพี่น้องกลิ่นดีแรง เนื้อไก่ฉีกเลยจ้ะเพราะว่าเราสั่งมา เราก็เก็บไว้จัก2-3มื้อเนาะจ้ะแล้วเราก็มันมีกลิ่นหน่อยหนึ่งเราก็จะเอามาปาดเนาะจ้ะ มาลองชิมเลยพี่น้องเอ้ยแซ่บอีหลีอะหลอ เราสิให้เบิ่งเนื้อเนาะจ้ะนี่
Wow.
เนื้อไก่ฉีกเนาะจ้ะ ปกติเราสิกินนำเพิ่นอยู่ประจำอยู่แล้วเนาะจ้ะเจ้านี้เนาะ รอบนี้เราก็ได้มา2โลกับ8ขีด เพิ่นขายโลละ180บาทนะจ๊ะ แซ่บแรงพี่น้องเบิ่งจากหน้าตาฟินแรง เทิงกินเทิงเต้นนะจ๊ะ <laughs> แซ่บหลายพูหนึ่งก็ใหญ่ๆนะจ๊ะอันนี้เราก็เบิดไปแล้วเนาะ ต่อเลย เม็ดน้อยน้อยพี่น้องเม็ดข้างในบอกเลยว่า เม็ดเล็กมากก็แบบเม็ดน้อยๆเลยจ้ะเนื้อหลายๆกัดสองเทื่อนี่ยังบ่ทันละคุมเม็ดเลยจ้ะ ปกติทุเรียนหมอนทองเม็ดมันใหญ่นะจ๊ะเนาะ แล้วแต่ว่า เป็นพันธุ์ใดนะจ๊ะ ปลูกอยู่ไส กินดีแรงจ้ะ อันนี้เราก็เลิกงานมาประมาณ 3 ทุ่มกว่านะจ๊ะพี่น้อง 3 ทุ่มครึ่งเรามาปอกก็สิประมาณ4 ทุ่มเนาะจ้ะ <laughs> เลยบ่กล้าเสียงดังเนาะจ้ะก็เลยเอาภาพมาให้เบิ่งมารีวิวเบิ่งนะจ๊ะ น่ะเม็ดน้อยๆพี่น้อง เราก็เบิดไปแล้ว เนาะจ้ะก็มาต่ออีกเลยจ้ะพี่น้อง พูที่3ที่4ยังอยู่นะจ๊ะ ทั้งกินทั้งยกโป้พี่น้องเอ้ยบอกว่าแซ่บอีหลีจักสิเว้าคำใดเนาะนอกจากว่าแซ่บพี่น้อง ต้องให้พี่น้องได้ลองชิมเนาะจ้ะ พู้นน่ะ เต็มปากเต็มคำแรงเพราะว่าเม็ดมันน้อยเรากัดเข้า เพื่อสิฮอดเม็ดเนาะจ้ะ เอาแล้วเราก็รีวิวเนื้อข้างในอีก <laughs> แซ่บหลายพี่น้อง เว้าแล้วก็กินต่อเลย แซ่บหลาย อันนี้เฮาก็เอาภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ สวนนี่เป็นสวนของเอื้อยเพิ่นเฮ็ดงานกับเดียวของเฮาเนาะจ้ะเนาะ ภูใหญ่ๆ จ้ะพี่น้อง พ้อกันเด้อ